ชวนเขามาพาเขารวยช่วยเขาให้ถึงฝั่งฝันก็คือนิวซันตะวันใหม่เราทำจริงปฏิบัติจริงเห็นจริงได้จริงเขาถึงมาที่เราแล้วที่สำคัญคือเรามีแต่ให้สิ่งดีๆต่อเกษตรกรเราถึงมีวันนี้ครับ
ตะวันใหม่ ถึกใจ เกษตรกรบ่มีเคมีอินทรีย์แท้แน่นอน รับประกันโดยป้าเผาธนากร ใหญ่ยาวเขียวแข็งตั้งทนนานใหญ่ยาวเขียวแข็งตั้งทนนาน
นิวซันตะวันใหม่ ใจยาวเขียวแข็งตั้งทนนาน สวัสดีครับพี่น้องชาวเกษตรกรหรือตัวแทนจำหน่ายนิวซันตะวันใหม่ทั้งในและต่างประเทศนะครับวันนี้เรามาทำงานเจาะลึกผลิตภัณฑ์นิวซันตะวันใหม่ครั้งที่ 5 ที่โรงแรมโคราชรีสอร์ทซึ่งเราจัดมาทั้งหมดครั้งนี้เป็นครั้งที่ 5 หลังจากเราจัดมาแต่ละครั้งเนี่ยจะมีเกษตรกรหรือตัวแทนจำหน่ายทั้งในและต่างประเทศให้ความสนใจแต่ครั้งที่ 5 เราจะพิเศษตรงที่ว่าเราใช้เครื่องมือวิทยาศาสตร์มา test น้ำ test ดินแล้วให้ความรู้แก่ตัวแทนจำหน่ายทั้งในและต่างประเทศและที่สำคัญคือเกษตรกรเจ้าของสวนทุเรียนเจ้าของไร่ยางพาราเจ้าของไร่อ้อยที่มากันเยอะๆนะครับวันนี้หลังจากที่เรา train ต่อเรื่องผลิตภัณฑ์ครั้งที่ 5 วันนี้ทุกคนให้ความสนใจตอนนี้เรากำลังทำ train แต่ละกลุ่มให้เข้าใจโดยจับตัวต่อตัวสอนเป็นทีมเลยแล้วที่สำคัญคือเราสอนละเอียดมากให้ตัวแทนจำหน่ายหรือเกษตรกรหรือเจ้าของสวนเจ้าของไร่ต่างๆมาฟังแล้วได้ความรู้ซึ่งเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยที่เราจัดแบบนี้การจัดแบบนี้ได้หนึ่งนะครับเราต้องมีประสบการณ์หลายปีแล้วที่สำคัญคือเรา train สอนแบบง่ายๆโดยอ้างอิงวิทยาศาสตร์และทฤษฎีแต่เราเน้นปฏิบัติเป็นหลักหลังจากการจัด training เจาะลึกผลิตภัณฑ์ครั้งที่ 5 เราจัดครั้งที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 แล้วเนี่ยเกษตรกรหรือตัวแทนจำหน่ายให้การตอบรับอย่างดีมากมีความสนใจที่อยากจะพัฒนาเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันหรือตัวแทนจำหน่ายเอาไปขายหรือเอาไปให้ความรู้เกษตรกรถึงไร่ถึงสวนนี่คือการทำจริงปฏิบัติจริงเห็นจริงของนิวซันตะวันใหม่เราเจาะลึกมาครั้งที่ 5 แล้วนะครับซึ่งผู้คนก็มาแบบเต็มประกาศเต็มล้นหลามทุกอย่างก็คือมาแล้วได้ความรู้สำคัญกว่านั้นคือเกษตรกรมาที่นี่หนึ่งนะครับงานวันนี้เราก็มีมอบออเซลที่ขึ้นจากรุ่น 3 ไปรุ่น 2 ไปรุ่น 1 แล้วที่สำคัญเราก็มีโต๊ะจีนตอนเย็นสำคัญกว่านั้นคือเรามาจัดโปรโมชั่นให้เกษตรกรหรือตัวแทนจำหน่ายมารับโปรโมชั่นซึ่งวันนี้หลายคนซื้อแบบถล่มทลายทุกครั้งที่เราจัดจะมียอดถล่มทลายที่สำคัญคือสาเหตุที่ถล่มทลายเพราะ1เกษตรกรได้ใช้ 2 เจ้าของสวนได้ใช้ 3 ตัวแทนจำหน่ายทั้งในและต่างประเทศเขามาความรู้แล้วซื้อจัดโปรโมชั่นไปให้แต่ละทีมงานแต่ละประเทศที่ใช้ของเรานี่คือนิวซันตะวันใหม่หนึ่งเดียวในประเทศไทยที่เราลงจริงปฏิบัติจริงเห็นจริงทำจริงแล้วเกษตรกรได้ใช้สินค้าเกษตรอินทรีย์ที่ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตจริงๆในการเจาะลึกผลิตภัณฑ์ทุกครั้งไม่ว่างานเจาะลึกผลิตภัณฑ์ครั้งที่ 1 2 3 4 5 หรืองาน Opening Grand หรืองานท่องเที่ยวต่างประเทศสำคัญวันนี้ครับเรามีการแจกทองเหมือนเดิมแจกรางวัลเงินสดแจกรางวัลมากมายซึ่งเกษตรกรคือเขามาแล้วเขาก็ได้ลุ้นรางวัลได้ซื้อผลิตภัณฑ์ที่มีโปรโมชั่นสำคัญกว่านั้นนะครับเรามีการจัดโปรโมชั่นท่องเที่ยวญี่ปุ่นกินหรูอยู่สบายสไตล์นิวซันแล้วที่สำคัญได้ลุ้นทองได้รางวัลติดไม้ติดมือมาที่สำคัญคือเขาได้ความรู้แล้วเขาได้ญาติมิตรสหายหรือทีมงานในนิวซันตะวันใหม่จะรักกันให้ความสามัคคีกันเป็นหนึ่งเดียวกันนี่คือสิ่งที่เราต้องการครับเรามาเพื่อลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตให้เกษตรกรจริงๆ
ษตรกรบ่มีเคมีอินทรีย์แท้แน่
กราบสวัสดีพี่น้องครอบครัวนิวซันตะวันใหม่ทุกท่านนะคะ วันนี้ พี่เกดและป๋าในนามหจก.นิวซันตะวันใหม่ เราได้จัดงานอบรม training เจาะลึกผลิตภัณฑ์นิวซันตะวันใหม่ครั้งที่ 5 อยู่ที่โรงแรมโคราชรีสอร์ทนะคะ พี่เกดก็กราบขอบพระคุณผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน ตัวแทนทั้งคนไทย แล้วก็ทางสปป.ลาว แล้วก็ กัมพูชาด้วยนะคะ ขอบพระคุณที่ให้ความไว้วางใจนิวซันตะวันใหม่นะคะ พี่เกดและป๋าให้สัญญาว่าจะพาพี่น้องครอบครัวนิวซันตะวันใหม่เราไปให้ถึงฝั่งฝันนะคะ เราต้องเป็นเสือตัวที่ 11 ของเอเชียให้ได้ ขอบพระคุณค่ะ
นิวซันนิวซันตะวันใหม่ นิวซันนิวซันตะวันใหม่ นิวซันนิวซันตะวันใหม่นิวซันนิวซันตะวันใหม่ นิวซันนิวซันนิวซันคือวัสดุปรับปรุงดินชนิดพิเศษ ถูกใจพี่น้องชาวเกษตร ทุกคนที่ทำการเกษตรต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าดี ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยดี นิวซันไม่มีเคมี นิวซันไม่มีเคมีอินทรีย์แท้เคมี0%ใหญ่ยาวเขียวแข็งตั้งทนนาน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 ป้าเผาขอการันตีขอเชิญน้องพี่มาลองใช้นิวซัน นิวซันนิวซันนิวซันรับประกันของเขาดีจริงๆเหมาะแก่การปลูกพืชทุกสิ่ง เหมาะแก่การปลูกพืชทุกสิ่งปรับสภาพดินให้อุดมสมบูรณ์นิวซันนิวซันตะวันใหม่ นิวซันนิวซันตะวันใหม่ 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 นิวซันนิวซันนิวซันคือวัสดุปรับปรุงดินชนิดพิเศษ ถูกใจพี่น้องชาวเกษตร ทุกคนที่ทำการเกษตร
ในการที่ได้มีโอกาสมาร่วมในการประชุมครั้งนี้รู้สึกประทับใจครับในความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของสมาชิกนิวซันทั้งหมดผมเคยไปหลายแห่งนะแต่รู้สึกที่นี่จะมีความประทับใจมากกว่ามีความอุ่นมากกว่าในส่วนของนิวซันนั้นแรกไม่เคยใช้นะฮะใช้แต่อย่างอื่นตอนนี้มีคณะมีทางตัวแทนของนิวซันเนี่ยไปแนะนำผมก็เลยลองใช้ดูจากสภาพที่เราได้ประสบปัญหาเนี่ยหลังจากใช้นิวซันแล้วนี่ก็ปรากฏว่ามันดีขึ้น
ประทับใจในการอบรมในครั้งนี้ก็คือได้ความรู้ในเรื่องของวิชาการเกี่ยวกับการวัดดินนะครับ ตรวจสอบค่า pH ของดินนะครับ สามารถนำไปทำตลาดได้นำไปแนะนำเกษตรกรได้ครับผม
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนุชอยู่จังหวัดจันทบุรีค่ะ เป็นสมาชิกของบริษัทนิวซันตะวันใหม่ ประทับใจก็คือมีความรู้สึกว่าอบอุ่น และได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดี ได้มิตรภาพสนุกค่ะ ในงานนี้กินอิ่มนอนหลับอยู่สบาย ประทับใจในป๋าและค่ะพี่เกดที่ต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับวันนี้ได้มาร่วมประชุมเจาะลึกผลิตภัณฑ์ของนิวซันตะวันใหม่ซึ่งเมื่อได้มาสัมผัสของบรรยากาศที่หจก.นิวซันตะวันใหม่ได้แสดงผลผลิต และก็เจาะลึกถึงผลผลิตในครั้งนี้มีความประทับใจมากเลย เพราะว่าลำดับแรกเนี่ยคือบรรยากาศของการมาประชุมเนี่ยประธานบริษัทโดยท่านธนากรอมณีจักรเนี่ยนะครับท่านเป็นผู้ที่ได้มองภาพมองอนาคตหรือมีวิสัยทัศน์เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นิวซันตะวันใหม่เนี่ยที่เยี่ยมมากเลย หาประธานมีแนวคิดหรือมีวิสัยทัศน์อย่างนี้นี่ยากทำให้เราเข้าใจการทำการเกษตรมากยิ่งขึ้น เชื่อใจวางใจได้แล้วก็สร้างรายได้ให้เราอย่างแท้จริงครับ
ในฐานะป๋าเป็นตัวแทนในนิวซันตะวันใหม่ต้องขอบคุณนะครับผู้ตัวแทนจำหน่ายทั้งในและต่างประเทศและสำคัญเกษตรกรเจ้าของไร่สวนต่างๆที่มาวันนี้เราเอาความรู้มาแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันทำให้เกษตรกรเข้ามาแล้วได้ความรู้แล้วเขาอึ้งในที่เราทำมาเพราะเราทำจริงปฏิบัติจริงของนิวซันตะวันใหม่นี่ครับคือหนึ่งเดียวในประเทศไทยครับนิวซันตะวันใหม่ครับในการทำงานของระบบนิวซันตะวันใหม่นะครับเราทำเป็นแบบพี่แบบน้องจริงๆความหมายของนิวซันตะวันใหม่นะครับก็คือพระอาทิตย์ที่ขึ้นมามันเป็นดวงใหม่แล้วดวงใหม่หมายถึงว่าเราจะได้สิ่งใหม่ๆที่เกษตรกรใช้แต่สิ่งเดิมๆต้นทุนก็ไม่ยอมลดแต่ของเราเนี่ยคือเวลาเกษตรกรใช้แล้วเนี่ยเราลดต้นทุนให้เกษตรกรแล้วที่สำคัญของเราผลผลิตเพิ่มเนี่ยครับคือนิวซันตะวันใหม่คำว่าตะวันใหม่คือพระอาทิตย์ดวงใหม่เราเอาสิ่งดีๆใหม่ๆมาให้เกษตรกรได้ใช้ของดีที่มีคุณค่าสำคัญกว่านั้นคือใช้แล้วเกษตรกรได้ดินคืนมาได้น้ำคืนมาที่สำคัญคือได้ชีวิตของพืชของสัตว์เพราะของเราไม่ทำอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมไม่ว่าคนหรือสัตว์นะครับนี่คือนิวซันตะวันใหม่เรามีแต่ให้สิ่งดีๆต่อเกษตรกรเราถึงมีวันนี้ครับ ขอบคุณและ
ตะวันใหม่
สวัสดีครับ
นิวซัน นิวซันตะวันใหม่ นิวซัน นิวซันตะวันใหม่ นิวซัน นิวซันตะวันใหม่ นิวซัน นิวซันตะวัน
นิวซันตะวันใหม่ไข่ดาวเขียวแข็งตั้ง
นิวซัน นิวซันตะวันใหม่ นิวซัน นิวซันตะวันใหม่ นิวซัน นิวซันตะวันใหม
ขอบคุณทุกท่านครับ
่